ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์แนวทางของลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันศุกร์ ที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมส่วนลาวพัฒนาวันพุธที่ผ่านมา ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ตัวเจาะ เจาะแล้วก็จับวิ่งรูดของผม พลาดนะครับนะไม่ได้จับ ตัวนี้ให้แต่ตัวที่ผมลงให้นะล่างเด่นสองกับสามนะมาสามนะครับผมไปเน้นที่สองเข้ามาที่สามส่วนบนเด่นอะไรเข้าที่เจ็ดนะครับ ถ้าจับชุดนี้เข้านะผมก็ไม่ได้จับให้หมดนะรอบที่แล้วเนาะก็มี ถ้าจับหมดนะสอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้านี้น่าจะ ปังกันนะผมไปจับหก แปด หก เก้านะเข้าตรงชุดนี้เนาะแล้วก็เจ็ด แปด เจ็ด เก้าเนาะพลาดนะ อย่างผมก็เน้นที่เจ็ดนะก็เข้ามาที่เจ็ด สามเนาะสาม เจ็ดล่างนะ อืม เบิ้ลไม่มาเลยนะครับรอบที่แล้วเนาะก็มาชุดนี้บนเด่น หกกับเจ็ดก็คือเข้าที่เจ็ดหลักร้อยนะครับเข้าที่หลักร้อยส่วนล่างก็คือเข้าตามหลักเลยเลขสามนะครับนะ อ่าวันที่แล้วจับแปด สอง แปด สาม เก้า สอง เก้า สามเนี่ยมันมาเจ็ด สาม เออทะลุ อ่ะส่วนเลขตารางนะครับเลขตารางเข้านะครับถ้าใครจับวินหมดนะสาม เจ็ดนะครับเข้าตารางนะรอบที่แล้ว ช่วงนี้ลาวพัฒนาจะออกแปลกๆนิดนึงนะครับเจ็ดหนึ่งศูนย์ตัวเดิมไม่มีใครคาดคิดนะครับสามเจ็ดหนึ่งศูนย์เนาะออกมา <laughs> เออจะมายังไงอะไรซ้ำซ้อนอะไรขนาดนั้นนะ ก็เริ่มแปลกๆเยอะแล้วเดี๋ยวนี้เขารู้ทันนะครับ ล็อกแบบอุตลุดอ่ะจริงอ่ะคือใคร จับโดนลาวพัฒนาช่วงนี้ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับนะตายกันหลายสำนัก ใช่เขาไม่เดินมาตามสูตรนะครับชอบแหวกแนวนะครับอย่างตัวเดิมหนึ่งศูนย์นี้ไม่คิดว่าจะมานะครับ ศูนย์อะไรก็ได้เขาต้องมาหนึ่งศูนย์ได้ยังไง <laughs> อืมอ่ะมาดูงวดนี้กันนะครับงวดนี้จะได้ตัวไหน รอบนี้นะครับผมจะพาไปดูสูตร คือมาครบสามตัวบนลองดูนะครับมาครบสามตัวบนทำเหมือนหวยรัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยผมทำครบสามตัวบนนี้มาดี รอบนี้ก็ลองลองดูนะครับเลขแค่ห้าตัว เลขแค่ห้าตัวสถิติเขาเดินดีกว่า สามงวดอยู่นะก็ งวดที่สี่มาไม่ครบเอ้ยงวด ที่ผมไม่ได้ลงอ่ะน่าจะมาไม่ครบนะเขาขาดไป เข้ามาแค่กี่ตัวตัวหนึ่งหรือสองตัวจำไม่ได้นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเปิด คัมภีร์ เอองวดนั้นเขาออกอะไรเก้าเก้าศูนย์สองนะครับก็มาแค่เลขศูนย์หนึ่ง นะก็ไม่ครบนะครับอันนี้สามงวด เดินต่อเนื่องนะครับก็คือครบสามตัวบนนะ บางงวดครบห้าตัวเลยนะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับอ่ะลองดูว่างวดนี้จะเดินต่อไหมครบสามตัวบนนะครับ อย่างน้อยก็ให้มาสองตัวนะครับบนหรือล่างก็ได้เราดักไว้นะครับ อ่าอย่างดูงวดนี้นะครับที่ออกห้าศูนย์เก้า เก้าศูนย์สองมาครบสามตัวบนนะครับมา มาดูว่าออกอะไรนะครับนี่มาดูตรงนี้เลยนะครับแป๊บหนึ่งผมขอ ขีดตรงนี้นิดนึงว่าเขาออกอะไรนะครับ อ่า สองตัวล่างออกแปดเจ็ด สามตัวบนเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับก็มาดูบนก่อนนะครับหลักร้อยเจ็ด หลักสิบหนึ่ง หลักหน่วยเจ็ดนี่เลยตัวเดียวกันแล้วก็มาล่างด้วยนะครับแปดเจ็ด ห้าตัวเลยนะครับแปดเจ็ด แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับก็เข้าไปที่ แปดเจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดรอบนี้เข้า อ่าบนล่างเลยนะครับ แปดเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ด นะตัวที่มานะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเข้าทีเดียวห้าตัวถ้าจับวินถ้ามาห้าตัวมาครบสามตัวนี่สุดยอดเลยนะครับ มาดูถัดมานะครับหลังจากที่ออกสี่แปดแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับ ทำได้หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับห้าตัวนี้จะมีมาไหมอ่ามาดู มาถัดมาออกที่ห้าเก้าศูนย์ หนึ่งสี่เจ็ดมาดูบนก่อนนะครับ หลักร้อยคือหนึ่งนะครับ หลักสิบสี่ หลักหน่วยนะครับก็คือเลขเจ็ดนะครับหนึ่งสี่เจ็ด หลักพันล่ะมีไหมหลักพันไม่มีนะครับศูนย์นะครับ ขาดศูนย์ตัวเดียวนะเพราะฉะนั้นก็มาแค่สามตัวบนนะครับก็คือ หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับ <coughs> ครบสามตัวเลย อ่าหนึ่งสี่เจ็ด อ่ะงวดล่าสุดนะครับ ห้าเก้าศูนย์ หนึ่งสี่เจ็ดทำได้ตัวนี้นะครับก็คือศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ดมาดูงวดล่าสุดเขาออกไปที่สอง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์มาดู หลักร้อยก่อนนะครับเจ็ด ตัวถัดมาหนึ่งนะครับ อ้าวหลักหน่วยศูนย์นะครับตัวเดิมนะครับก็ออกสามตัวแล้วก็ หลักพันเลขสามก็คือหลักสิบล่างนะครับสี่ตัวนะครับรอบนี้ มาสี่ตัวเลยนะครับอ่ารอบนี้ก็สี่ตัวนะงวดนี้เห็นปะ แปด เจ็ดหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งสี่เจ็ด แล้วก็ สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าตัวมาสี่ตัว work ไหม <laughs> เออ อ่ะ ออกไปที่สาม เจ็ด แล้วก็ เจ็ดมาดีจังสามงวดแล้วไม่น่าจะมาแล้วมั้ง <laughs> ถ้ามาอีกนี่ก็หงายนะครับเนี่ยอ่ะสามงวดติดเลยนะเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับโอ้โหเจ็ดมาดีมากเลยเหมือนจะย้ำเตือนว่า ระวังรัฐบาลไทยหรือเปล่าเลขเจ็ดนะครับ อ่าเจ็ดหนึ่งศูนย์ก็คืองวดล่าสุดนะครับ สามเจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอามาดูงวดนี้นะครับงวดนี้ทำได้อะไรหลังจากที่ออกสองห้าสามเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับตัวแรกที่ผมได้เลย จับตาดูให้ดีนะครับก็คือเลข ศูนย์นะครับนะแล้วก็เลข สองนะครับตัวใหญ่เมืองเกิ้งเลยเนาะ สามสี่เหลี่ยมเห็นดีๆสัดๆนะครับผมจับถึกเนาะ เดี๋ยวจับบ่ถึกนะขั้นตัวน้อยๆนะครับ ศูนย์สองสามแล้วก็ หกอีกตัวลุ้นคือเลขนี้เลยนะครับ อืมตัวเลขออกมาแบบนี้มีใครชอบไหม อ้าว <laughs> วันนี้งดไลฟ์สดนะครับพอดีฝนตกนะสถานที่เปียกหน่วยนะครับมันเปียก ก็ พอดีต้องเข้างานด้วยนะครับไม่มีเวลานะพอมัน เวลามันกระชั้นชิดนะไลฟ์ไม่ทันนะครับ ขอลงเป็นคลิปแห้งก็แล้วกันเนาะอ่ะศูนย์สองสามหกเก้ามันใช้เวลาน้อยอืม ศูนย์สองสามหกเก้านะครับต้องมาสามตัวบนจะมาตัวไหนรอดูจะมาครบ สี่ตัวเลยไหมทั้งบนล่างนะครับก็รอดูนะครับตรงนี้ล่างคืออะไรบนคืออะไรจะมาให้ไหม นะรอติดตามรอรับชมนะครับศูนย์สองสาม หกเก้านะครับเลขห้าตัวเองนะ จับวินให้ดีๆนะครับสองตัว มีสิทธิ์สามตัวนี่ลุ้นเลยนะครับศูนย์สองสามหกเก้ามีแค่นี้นะครับรอบนี้ผมเอาตัวเลขมาแค่ ศูนย์สอง สาม แล้วก็ หกเก้า นะครับห้าตัวมาจับใส่ในตารางแล้วให้ไปจับวินกัน นะเอาวางตรงนี้ไปให้นะครับมองเห็นไหม แป๊บหนึ่งนะครับมันเอียงมันอะไรไหม <laughs> เอออ่ะ เนี่ย อ่ะสำหรับ เรื่องอีกดีกว่า ลาวพัฒนาประจำวันศุกร์นะครับที่ยี่สิบสี่นะครับผมอ่าผมปิดตรงนี้เลยอ่ะ ไม่มองแล้วเพราะว่า <laughs> ยังไงก็ต้องเป็นวันที่ยี่สิบสี่อยู่แล้วนะครับวันศุกร์ อืม ตรงนี้ อ่ะ เลขในตารางของรอบนี้นะครับก็จะมีไปที่ เก้า มี ศูนย์ มี สอง สาม หก ศูนย์ สอง สาม หก เก้า คือเลขในตาราง นะครับ ไม่มีตัวอื่นเจือปน เออ ศูนย์ สอง สาม หก เก้า จะมาครบสามตัวบนได้ไหม แค่ห้าตัวเองนะครับเลขห้าตัวนะครับลุ้นลุ้นเลยห้าตัวนี้เลย <laughs> ลุ้นมา เออสามตัวบนนะครับจะมาครบได้หรือเปล่ามีที่มาที่ไปนะครับสูตร อ่า <laughs> ศูนย์ สอง สาม หก เก้า จับวิน ภาวนาขอให้มาครบสามตัวนะครับ อย่างน้อยมาบนก็ยังดี อย่างน้อยมาสองตัวบนก็ยังดีนะจับวิน อ่ะทีนี้มาดูว่าผมจะเน้นเด่นบนอะไรเด่นล่างอะไรนะครับเด่นบนรอบนี้นะถ้าให้ผมวางไป เด่นบน รอบที่แล้วผมวางเด่นบนหก เจ็ด แปด เก้าเข้าที่เลขเจ็ดนะครับ แล้วก็ล่างเอ่อผมให้ที่สองกับสามนะมาที่เลขสามนะครับเป็นเน้นสองเน้นผิดตัวด้วยเสียดาย ขออภัยจริงๆรอบที่แล้วอ่ะเด่นบนรอบนี้ผมให้เด่นไปที่ เก้ากับศูนย์นะครับส่วนล่างนะก็จะเด่นไปที่ สอง สามนะครับแต่ว่ามีสิทธิ์มาบนล่างก็บางทีมันก็สลับตำแหน่งมาได้กันได้นะครับลาวพัฒนานี่ชอบแปลกๆหนึ่งศูนย์เนี่ยยังใครจะคิดว่ามาตัวเดิมนะครับ ถ้าไม่ อันนี้จริงๆ <laughs> ถ้าไม่นี่จริงๆเนี่ยไม่มานะครับ อ่ะเก้าศูนย์เด่นล่างก็คือผมวางไว้ที่สองกับสามเด่นบนเก้ากับศูนย์นะครับ ส่วนชุดสองตัวบน อืมชุดสองตัวบนสองตัวล่างจะมีตัวไหนอ่ะเอาแบบนี้ผมให้เด่น ผมให้เด่นสามตัวนี้นะครับสามตัวนี้ให้จับวินก็คือเน้นไปที่ เน้นไปที่ เก้า ศูนย์ สอง วิน นะครับตัวจับวินผมให้เน้นเก้าศูนย์สองนะ เน้นเก้าศูนย์สองวินเพราะฉะนั้นผมตั้งเก้าก่อนนะครับ ถ้าเก้า ผมเอานี้หลบก่อนนะครับ อ่าตรงนี้เลย ถ้าเก้านะครับก็ จะมี เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหกนะครับถ้าเป็นศูนย์ก็จะเป็น ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เก้าไม่จับนะครับ เพราะว่าตัวเดิมศูนย์หกนะครับ แต่ถ้าเป็นเลขสองนะครับก็ จะมี สองสาม สองหกนะครับเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก สองสาม สองหก แถมอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ถ้าเน้นเก้าศูนย์สองก็คือตัวกัน นะครับถ้าจับหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้ในกรณีที่ไม่เบิ้ลนะครับในกรณีที่ไม่เบิ้ลอืม ถ้าเบิ้ลก็เก้าศูนย์สองนะครับอันนี้กรณีที่ไม่เบิ้ลนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวรองกันไว้นะครับก็คือเลขสาม อ่ะถ้าจับหมดก็จะเป็นสิบชุดนะครับ สามหก อันนี้คือแถมนะครับตัวสุดท้ายคือเด่นน้อยสุด เด่น เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก สองสาม สองหก แล้วก็ สามหก ตัวเดียว ตัวสุดท้าย นะครับก็จะเป็นแนวนี้นะครับ อ่าอันนี้คือโครงสร้างชุด บนล่างเลยนะครับนะโครงสร้างแบบนี้นะครับผมจัดให้ นี่เลยนะครับ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก ชุดสองตัวนะครับ สองตัว บนล่างนะครับ อ่า ก็จะได้สิบชุดเน้นเก้าชุด เน้นเก้ารองไปที่สามหกตัวเดียวนะครับผมเน้นเก้าชุดนี้นะครับ นะสองตัวบนล่างอืม ประมาณนี้นะครับอันนี้คือจับวินหมดแล้วนะครับทุกตัว ถ้าดูตัวเน้นเน้นอะไรเด่นบนผมให้เก้ากับศูนย์ใช่ไหมเด่นบนเก้ากับศูนย์ก็เน้นไปเลยนี่ จุดนี้แล้วก็เน้นล่างสอง ก็จะมีสอง สาม ศูนย์ สองก็อยู่ในนี้อยู่แล้วเก้า สอง สอง หก นะครับอ่า อีกก็จะมีสาม หก สอง สาม ศูนย์ สาม เก้า สาม เน้นล่างไปนะครับ ประมาณนี้สิบชุด ถ้าเยอะเดี๋ยวผมตัดให้ <laughs> อันนี้คือชุดอะไร ชุดสามตัวเดี๋ยวผมวางอ่ะ ทีนี้ มาดูชุดที่ผมชอบนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะมา จริงๆนะ อืม ตัวแรกเลยผมชอบเก้าอ่ะเก้าผมชอบทุกตัวเลย นะครับ เก้าผมชอบทุกตัวแต่ถ้าเน้นจริงๆนะครับก็จะชอบไปที่ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหก แต่เก้าเด่นทุกตัวนะครับเก้าสามก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะรอบที่แล้วออกสามเจ็ดไม่แน่อาจจะเป็น เก้าสามก็ได้นะครับเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหกถ้าศูนย์ผมชอบศูนย์สอง อ่ะ ศูนย์สองแล้วก็ลองศูนย์สาม ศูนย์หก สองสาม สองหก เนี่ยผมชอบเก้ามากที่สุด <laughs> รอบนี้นะเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหกแล้วก็ศูนย์สอง ศูนย์สองอืมอีกตัวหนึ่ง ชอบระหว่างศูนย์สามกับศูนย์หกนะผมชอบศูนย์หก นะครับนะศูนย์หกอีกตัวหนึ่ง อ้าวอันนี้คือตัวเน้นนะครับเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์หกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชุดที่ผมชอบนะครับถ้าเป็นพี่น้องก็จะนี่แหละ สอง สามนะนอกนั้นก็เป็นตัวรองนะครับถ้าให้ผมเน้นอ่ะผมเน้นอย่างเงี้ยผมเน้นเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก แล้วก็เน้นศูนย์สอง ศูนย์หกชอบชอบ นะครับ ศูนย์สามเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับโอ้มองดูแล้วก็สวยนะ <laughs> อยากจะเน้นเก้ากับศูนย์จริงๆเลยอืมอ่ะก็นี่แหละ นะครับอืม นะมานะ นะครับวันนี้มาแน่ๆนะครับ โอเคส่วนชุดสามตัวทีนี้มาดูชุดสามตัวจากตัวเน้นนะครับชุดสามตัวผมชอบไปที่ ตัวนี้เลยนะครับสามจะมาหลักเอ่อ หลักร้อยอีกหรือเปล่าหรือจะเป็นสอง สามกับสองอ่ะเปอร์เซ็นต์เท่าๆกัน อืมจริงนะสวยนะ ขออนุญาต เลือกสองได้ไหม <laughs> เออระหว่างสองกับสาม อ่ะมาดูตัว ตัวตัวชุดสามตัวผมวางให้ ผมวางให้สองชุดนะ หรือจะเอาสี่เลย นะถ้าสี่ตัวเออสี่ชุดนะผมก็ชอบไปที่ เอ่อตัวนี้นะครับก็จะมี สองเก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์แล้วก็ สองเก้าหก สามเก้าหกนะครับผมชอบอยู่สี่ชุดนี้นะครับสองเก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์ สองเก้าหก สามเก้าหกอืมไม่มีเจ็ดกับแปดขัดใจเจ็ดมาสามงวดแล้วไม่น่าจะมาที่งวดที่สี่ <laughs> เออเมื่อสูตรไม่มีเราก็ไม่จับมานะครับสองเก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์ สองเก้าหก สามเก้าหกนะครับอันนี้คือชุดสามตัวที่ผมจับให้นะครับนะ อืม จับให้แบบนี้นะครับ สามตัวบน มา แล้วก็มีชุดวัดใจอีก เอาชุดวัดใจไปด้วยไหม ชุดวัดใจนะครับ ชุดวัดใจจะจับอะไรดีชุดวัดใจนะครับวัดใจ ทำเหมือนหวยรัฐบาลไทยเลยนะครับชุดวัดใจของผมนะครับก็คือ ชุดนี้เลยนะครับ สองเก้าศูนย์ สองเก้าหกอ่าผมชอบอยู่สองชุดนี้นะครับที่ชอบนะครับ วัดใจที่สองเก้าศูนย์ สองเก้าหกเน้นเก้าศูนย์กับเก้าหก บนนะครับนะ ส่วนล่างผมชอบไปที่มีสองกับสามนะครับอาจจะเป็นศูนย์สอง ศูนย์สามหรือไม่สองสาม สองหก สามหกนะครับมีสิทธิ์มาได้นะครับเก้าสามล่างนะครับอ่าถ้าจะจับคือผมเน้นล่างเน้นบนอะไรก็มาดูตรงเนี้ยตรงที่ผมให้เด่นบนก็คือเก้าศูนย์เด่นล่างคือสองกับสามนะครับเพราะฉะนั้นสองกับสามผมก็วางไว้ที่หลักร้อยนะครับ สองกับสามวางไว้ที่หลักร้อยไม่รู้จะมาหรือเปล่า เหลือจะมา สองศูนย์เก้าหกอะไรประมาณนี้เหรอ <laughs> เออศูนย์มาแทนสองอ่ะอันนี้ผมจำให้แบบนี้แหละสองเก้าศูนย์ สองเก้าหกนะครับชอบอยู่สองชุด ที่เน้นจริงๆถ้าวิ่งรูดนะก็ ขอเลือกเอาอ่ะเลือกเอา วิ่งรูดนะผมชอบ เด่นจริงๆอ่ะผมชอบสอง ไม่ใช่เก้าถ้าบนนะถ้าเด่นบนถ้าเลือกตามหลักนะผมชอบเก้านะครับ ตัวเดียว ถ้าล่างผมชอบสอง อืม ถ้าเด่นบนนะผมชอบเก้าคือถ้าวิ่งบนล่างเลยถ้าเลือกเก้าศูนย์ดีไหม ให้เลือกเก้าศูนย์นี่เออมันก็กว้างเหมือนกันนะแต่สองสามก็มาดีนะสูตรสองสามผมดีนะมาดีเหมือนกันนะระหว่างอันเนี้ยอันไหนเดินยาวกันเพราะว่าสูตรสองสามเนี่ยมาดีนะครับ ถ้าเลือกตัวนี้น่าจะกว้างกว่านะมีสิทธิ์มาได้ก็คือบนล่างได้เลย นะเนาะ เนี่ย ตีคู่กันมาเลยนะครับสูตรเก้าศูนย์กับสองสามอ่ะแต่สูตรที่เดินยาว กว่านิดๆน่าจะเป็นสองสามจริงสองสาม อืม รอบนี้ก็เลือก เลือกตัววิ่งรูดกันให้ดีนะครับเลือกเก้าสองอีกแล้วรอบที่แล้วก็เก้าสอง <laughs> หรือถ้าเลือกสองสามนี่จะดีกว่ามั้งเนาะ <laughs> เออ อ่ะผมให้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็คือถ้าเดถ้าบนผมชอบเก้ามากกว่าศูนย์นิดนึงนะครับไม่แน่อาจจะมาพี่น้องเลยสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะถ้าจะวิ่งรูด ถ้าจะวิ่งรูดนะจะจับ คู่ชุดนี้ดีไหมคือถ้าถ้าเลือกแบบนี้บางทีเปอร์เซ็นต์พลาดอย่างรอบที่แล้วผมเลือกพลาดนะ จริงนะเนี่ย ผมเลือกพลาดนะตัวเด่นพลาดนะแต่ถ้าเราเอาแบบนี้มันจะ บนล่างอ่ะมันจะ ชัวร์กว่ากันเยอะเลยนะ อืมเลือกสองกับสาม อย่างเงี้ย เอาบนล่างไปเลยนะสองกับสามก็ได้นะ เนาะ เลือกเอาตัวนี้จะกว้างกว่านะ ผมให้สองกับสามก็แล้วกัน เลือกเก้ากับศูนย์รู้สึกว่าจะ เสี่ยงไปนิด อืมถ้าสูตรสองสามผมเดินนะก็คือเลือกสองกับสามมาเป็นตัววิ่งรูดน่าจะง่ายกว่าด้วย อืม เลือกสองสาม หน้ากว้างกว่านะครับ นะ แต่ว่าถามว่าชอบ ถ้าชอบที่สุดก็คือเก้ากับสองแต่ถ้าให้เลือกจริงๆผมขอ เลือกสองกับสามก็แล้วกันวิ่งรูดนะ นะ สองกับสามวิ่งรูดน่าจะไม่หลุดนะครับ อืม สองกับสาม จริง เพราะหน้ามันกว้างกว่า <laughs> เอาโอเคโชคดีทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้พิจารณานะครับนะขนาดไม่ได้ไลฟ์นะครับใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย วัดใจขอให้มานะครับชุดวัดใจ เน้นๆเลยนะครับวัดใจอันนี้ชุดสามตัวนะครับชุดสองตัวอยู่ในนี้นะครับตัวเน้นก็ตามที่ขีดเส้นใต้เลยครับ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก ศูนย์สอง ศูนย์หก นะครับ สิบชุดพอดีนะครับบนล่างนะครับ จัดไปตามนี้รอบนี้ขอให้แตกขอให้ปังนะครับผมโชคดีทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทางช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องใครกดไลค์กดแชร์รอบนี้ลัง ลาวพัฒนานะครับขอให้มา ขอให้โดนนะครับขอให้ดวงทุกคนเปิดนะครับพ่อปู่มณีนะครับช่วยเปิดดวงโชคลาภให้กับทุกคนนะครับใครกดไลค์กดแชร์ขอให้มีความปังมีโชคเข้ามา ตลอดนะครับ สวัสดีครับ